ขาดทุน ดอกเบี้ยความรักที่ศูนย์ต้นทุนรักก็ไม่เห็น ทำเหมือนพี่ ไม่ทิ้งหัวใจ
บอดี้สแลมก็มา
น้ำใจเจ้าทำไม่เป็น
โอ้โหเป็นไง
ทำหมดแล้ว
บอดี้สแลม
แล้ว ทำเป็น เหมือนมีกรรม ของเรา ไม่เฝ้าราวี
อย่าวู่วามมากพ่อ ตกไปเดี๋ยวเดือดร้อนในสามคน
วันนี้ พี่ก็ยังให้ เจ้า ใช่ไหมว่าจะให้พี่ ให้ความจริงใจ ให้ความรักที่บางที ให้เจ้ามาจากนี้ ให้พี่ ไม่ได้ เจ้าลืม
รับรางวัลฮะ โอ้โหเป็นไง อ่า เป็นไงครับ โอ้โห สุดยอด ฮาวอะ comedy ดิ อันนี้ comedy ปีแรกนะฮะ
โอ้โห นี้พี่ก็ยังให้ เจ้า วันไหนเจ้าจะให้พี่
เดี๋ยวลูกโป่งก็พันขวาหัวทิ่ม
ให้ความจริงใจ ให้ความรัก ที่บางที ให้เจ้ามาอย่างนี้ ให้พี่ ไม่ได้ หรือ
เสียงปรบมือดังๆสักครั้งครับแม่สุดยอด ต้องขออนุญาตแฟนคลับนะครับเพราะว่า คุณพ่ออาจจะร้องได้เพลงเดียวเพราะว่าถ้าร้องอีกเพลงหนึ่งเราต้องไปขนถังออกซิเจนอยู่หลังรถนะครับมา
ไอ้เหี้ย มาแช่งกูอีกแล้ว ก็ขอขอบคุณครับนะสำหรับแฟนคลับทุกท่าน
ครับผม
เป็นอย่างนี้นะครับถ้าร้องแล้วไม่ค่อยมีรางวัลใจมันจะสั่นอย่างนี้ทุกทีอะ
โอ้ยจริงเหรอพ่อ
จริงลุง
อ๋อถ้าร้องไม่ได้รางวัลในใจจะสั่น
ใจจะสั่น
อ๋อแล้วไอ้ทุกทีทุกทีเนี่ยเห็นไปร้องคาราโอเกะแถวแกนเนี่ยไม่เคยได้รับรางวัลเลยมีแต่ให้เขาให้เขาไม่เห็นพ่อใจสั่นอย่างนี้เลย
ไอ้นั่นมันสั่น
อ๋อสั่นคนละอย่างกัน
ใช่
เอาสั่นคนละอย่างกัน
ก็ขอขอบคุณครับนะ
ครับผม
สำหรับเจ้าของรางวัลทุกท่าน ผมจะไม่ไปไหนครับนะ
เอาไปไหนพ่อ
ซื้อชาดูด
อ๋อ ไปกินไปซื้อน้ำประปามากิน
อ่ะไอ้เหี้ยบอกว่าเลยซื้ออาจารย์ดู
อุตส่าห์แก้อีกสักเพลงพ่ออีกสักเพลง
ไม่ไหวว่าตอนนี้จะตายแล้ว ฟังครับ
อ่ะ โอเคครับนะขอบคุณมากๆเสียงปรบมือสักครั้งหนึ่งครับ นะ